น้ำที่เราใช้ที่วัดเขาแจงเบงเนี่ย ก็อาศัยสระน้ำที่เมื่อ 5-6 ปีก่อนคุณกิติได้เป็นผู้ขุดไว้ 4 ไร่ด้วยกัน ก็คิดว่าน่าจะ มีน้ำเพียงพอปรากฏว่า ปีนี้ฝนแล้งจริงๆเลยน้ำไม่มีเลยก้นสระนี่เหลือแต่ดิน ก็ความตั้งใจที่จะ มาทำสระซีดี ก็เลย ต้องเป็น2โครงการขึ้นมา ซึ่งก็ทำให้คุณกิติเจริญภักดิ์ก็ต้องใช้กำลังมากๆเลย เมื่อเป็น2โครงการขึ้นมาโครงการเร่งด่วนก็คือสระน้ำ4ไร่แต่เดิมเนี่ยคุณกิติก็ขยาย ให้เป็น8ไร่ แล้วก็ให้มีความลึกลงไปมากกว่าเดิม แล้วก็บริเวณใดที่มีน้ำก็ ลงลึกไป แล้วเพื่อให้มีน้ำเนี่ยใช้ให้ตลอดแล้งได้ ปรากฏว่า ลงลึกเข้าไปตรงจุดที่มีตาน้ำ ทำให้เราไม่ขาดน้ำปีนี้นะถ้าไม่มีตรงนี้เราไม่รู้จะเอาน้ำที่ไหนนะ รถบรรทุกน้ำนี่คงต้องว่อนขึ้นว่อนลงแน่ๆเลย แต่ว่าปีนี้ ที่เรากังวลกันหลวงตาอ่อนนี่แหละกังวลมากกว่าใครเขาเพื่อน เพราะว่าเป็นผู้ดูแลน้ำ ท่านก็บอกว่าปีนี้ไม่มี หาทฤษฎีไม่ออกเลยว่าจะเป็นทฤษฎีไหนถึงจะมีน้ำใช้ได้จนกระทั่งถึงหน้าฝน ก็ปรากฏว่า เกิดมีกรณีพิเศษ บุคคลสำคัญคือคุณกิติเจริญภักดิ์มาทำตรงนี้ให้ครูบาโกดีใจมากๆเลย ก็บริเวณนั้นโครงการนี้ใช้เวลาถึง2 เดือนกว่าๆคุณกิติไม่ได้กลับไปทำงานที่บ้านเลยก็อยู่ตรงนี้2 เดือนกว่าๆจากนั้นมาก็เลยมา โครงการหนึ่งเดียวที่ตั้งใจไว้เมื่อเกือบ10 ปีที่แล้วเนี่ย ก็เลยมาทำตรงนี้แต่ว่ากำลังก็อ่อนลงหน่อยนึงเพราะว่าไปทุ่มกับสระน้ำ8 ไร่ ก็เลยเหลือกำลังมาทำต่อตรงที่สระซีดีนี้ รู้สึกจะครบ3 เดือนคุณกิติมาทำได้3 เดือนน่าจะวันนี้หรือพรุ่งนี้นี่แหละวันนี้วันที่10 11 12 13ประมาณนี้แหละก็จะครบ3 เดือนเต็ม โดยที่ตัวเองคุณกิติเจริญภักดิ์ไม่ได้ทำงานที่บ้านเลยก็มาสละเป็นสละตายทำตรงนี้ขึ้น ก็ใช้คำว่าปรับภูมิทัศน์ ปรับภูมิทัศน์ พระนอนแจงเบง ก็หมายความว่า เราทำตรงนั้นให้ เต็มรูปเลย สระแต่เดิมกลมอยู่แต่ไม่กลมกลึง คราวนี้ก็ทำให้กลมกลึงขึ้นสระแต่เดิมไม่ได้ลึกลงไปก็จะทำให้ลึกขึ้นแต่ว่า ก็ไม่ทราบว่ากำลังของคุณกิติเจริญภักดิ์เขาจะมีพอทำได้เท่าไหร่นะก็ ดูอีกทีหนึ่ง ฉะนั้นก็ยังไงก็ตามรูปแบบก็จะทำให้ เป็นไปตามความต้องการซะก่อนฉะนั้น การปรับภูมิทัศน์ตรงนี้เนี่ยคุณพ่อปิยะคุณแม่ศรียาเจริญภักดิ์ ก็มีความห่วงลูกชาย ว่า ค่าน้ำมันของลูกชายเนี่ย จะพอหรือเปล่าเพราะว่าหนักอยู่ ก็เลยคิดว่า จะรวบรวมก็รวบรวมจากลูกๆอีกเหมือนกันนะที่ครูบาได้ยิน ลูกๆหลายคนเขาก็มอบให้คุณพ่อปิยะคุณแม่เจริญภักดิ์คนละหมื่นบ้างคนละเท่าไหร่บ้าง รวมมาตอนนี้รวบรวมคนนู้นคนนี้บ้างครูบาก็เห็นตัวเลขประมาณสัก130,000 130,000ประมาณนี้แหละ ตัวเลขตามตัวเลขนะ ประมาณนั้นฉะนั้น วันที่17กันยายนวันพระหน้าวันพระใหญ่ท่านใดจะมาร่วม อนุโมทนากับคุณพ่อปิยะ คุณแม่ศรียาเจริญภักดิ์ก็ขอเชิญได้นะ แล้วสามารถที่จะร่วม เป็นพระป่าออนไลน์กับคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ พระป่าออนไลน์นั้น บางทีตัวไม่ได้มาอยู่ต่างประเทศก็ยังทอดพระป่ากองนี้ได้นะ ก็ มีผู้ประสานงานท่านอาจารย์วิสุทธิ์ท่านทำรายละเอียดลงใน โซเชียลมีเดีย ในข่าวสารวัดเขาแจงเบงถ้าไปกดดูก็จะเห็นรายละเอียดตรงนั้นอยู่ก็ร่วมได้นะ ฉะนั้น บริเวณที่ปรับภูมิทัศน์ พระนอนแจงเบงนี้ที่เราเร่งกันหน่อยก็เนื่องจากว่า เป็นความตั้งใจว่าถ้าเป็นไปได้ ปีหน้า 2564 ประมาณช่วงแล้งเดือนเมษายนนี้ ถ้าเป็นไปได้นะก็จะอัญเชิญพระนอนแจงเบง มาประดิษฐานซึ่งเป็นพระหินที่เราทั้งหลายสร้างมาเป็นองค์ที่17ส่วน องค์ที่18พระอุปคุตนั้นก็คิดว่าประมาณนี้แหละเดือนกันยาหรือตุลา น่าจะได้อัญเชิญมาประดิษฐาน องค์ที่19ได้แก่พระมหากัจจายนะ พระมหากัจจายนะหรือพระสังกัจจายเนี่ย ก็ อาจจะเป็นปลายปีหรือเป็น ปีหน้ายังไม่แน่ใจ เพราะว่าครูบาได้ไปคุยกับนายช่างคือช่างเอก คุณเอกรินทร์ สุวิสุทธิเจริญพี่ชายของคุณอิสเรศ สุวิสุทธิเจริญหรือผู้ใหญ่อ๋อย เป็นพี่ชายก็เป็นฝ่ายช่าง ก็ได้บอกครูบาโกว่าเร่งๆอยู่แต่ช่วงที่โควิดผ่านมาเนี่ยบรรดาช่างรองลงไปเนี่ยเขาก็กลับบ้านแล้วก็ยังไม่ได้มาช่วยงาน เพราะว่าติดในเรื่องของโควิดด้วยแล้วก็คงกลับไปดูแลครอบครัวด้วยอะไรประมาณนี้แหละ ฉะนั้นไม่รู้ว่างานจะเป็นไปตามเป้าหรือเปล่าแต่เป็นความตั้งใจ ว่า พระนอนแจงเบงก็คือเมษายน 2564 ส่วนพระอุปคุตองค์ที่ 18 นั้นก็น่าจะประมาณ กันยาหรือตุลา พระมหากัจจายนะ อาจจะปลายปี 63 หรือปี 64 ก็จะดูกันอีกทีหนึ่ง ก็เลยแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบเป็นเรื่องที่สองนะ ฉะนั้นขอทุกท่าน อนุโมทนากับคุณกิติคุณ สมพิศเจริญภักดิ์พร้อมด้วยทีมงานอีกครั้งหนึ่งนะ สาธุ เจ้าตัวไม่มาหรอกครูบาแอบพูดให้ฟัง คุณกิติเขาก็อยู่ที่หน้างาน